สวัสดีจ้าแลนะน้าข้าศกนจ้านี่จากของสีให้ลูกๆวันนี้ค่ะกริสมาห์อแล้วเรียบร้อยกับอมาตังจ้านี่แต่หน้า่อแล้วเรียบร้อยจ้าต้นคริสต์มาสลูกกจัดแล้วประดับแล้วเรียบร้อยจ้ากล่องคริสมาสค่ะของคริสมาสนะคะอ กินเกลือจากอาหารเช้าสวีเดนนะจ๊ะทางสวีเดนคีสมาเขาจะกินอันนี้ก็เนย่ยมาซาจากเกลือค่ะวัสดีจ้าแล้วนะก็สะเกดก็ลูกชายเดีจ้านันนี่จ้กสายเดียดก็ใส่ ทำเต้นได้จ้ะเด้อทเต้นจ้แม่กับลูกมาอะไรงานตัวจ้าอาหารเช้าคริสต์มาสนะคะทางสวีเดนกินค่ะนี่จ้ะทำฮอทดอกค่ะฮอทดอกฮอทดอกแล้วก็มีสลัดด้วยนะคะสลัดแล้วก็น้ำสลัดแล้วก็มีชีส กินกับหมูลอหมูนะคะยังไม่เสร็จค่ะหมูพิงก็ยังไม่เสร็จนะคะรอค่ะเก็ดกับลูกสาวจะลูกสาวเอเบจาทำกับลูกสาว<อ>ทำกับลูกสาวนะคะพิงกันนี่ลูกสาวหันเลยจ้าลูกสาวเอเาหันจ้าลูกสาวลูกสาวคนโตอา้อาวอ้าน้องอยู่ไหนล่ะลูกเอเออ มีอีจานเด้อจานลูกสาวกำลังทันอยู่จา้าจานหนึ่งจา้าอจานหนึ่งจา้าอันนี้ซื้อนะคะนี่ค่ะซื้อจะกินกับกระแหงนะจ้านี่ชซื้อจา้าอบสามีอบแล้วรอรอกระแทงอีกยางเพราะขนาดเซลจา้าอันนี้ก็กินกับขี้สมาด้วยลูกสาวทำได้จ้าเนี่ยละแต่หน้าชอบคื้นกันเนี่ยละจา้าลูกสาวกำเนาสอบคื้นกันเลยจา้า กิกระมีกระแทงจ้าสกินกับหมูด้วจ้าคู่กันกับหมูจ้าที่สองที่หนึ่งกินอาหารเย็นยินก้อนอะไรแมากินห่อนจ้กที่สองจ้าหนนากินมาจ้าสามีเราจะน่าทำได้จ้านี่จ้านากินมามาจ้าได้ของขวัญจ้าสามสาวสายเดิดจ้าสายเดิดเอ๊อักเส้น เยดีดก็ได้ของเขือนจ้ะยดีดมองกล้องลูกแกไปขีดนจ้ะสาวเยาดีแต่ยังน้อเอ เขาอยาดิดแกะอยังมาสายอยด็ดตักเส้นได้อยังลูกเฮ้นี่แหละจ้ะสายอยดิดอันนี้กับหลานสาวโอ้ของขวัญของขวัญหลานสาวรัตนาใหญ่ไงมึงอ๋ออยาดิดจ้ะบอได้ก๊ เอลินชอบไหมลูกกางเกงเสื้อเอลินชอบไหมเสื้อ

อมเส้นเพ่นแตแกของเพิ่นที่นี่เพินแตินชอบไปสาวยยดิดยยดิดชอบไหมลูก เวกไปอีหละเอาพ่เซอร์บอกเอียนเอียนนิดวางไว้ตรงใต้ใต้บูดด้อยก่อน

อยู่ตรงนั้นก่อนเอยดิน่ะว่างไว้ตรงนั้นก่อนก็เดี๋ยวค่อยขนเอาของไว้ใต้บูเดิรก่อนเดี๋ยวค่อยขนนั่งก่อนเอยดิยนอ เดี๋ยวแม่ก็นั่งด้วยเออนั่งก่อนด้กักินขนมสักร้จ้ะอืมั้กันกินขนมสักรจ้ะปีนสวยสวสวยสวยมากมก Nej, men dansken är bäst. Axelsen, det är nummer två. Det är en dansk huvud. Sen är det Indonesien och vad är Han är Indonesien. Ja, det är indonesisk. Ja. Sen är det Japan. Japan. Malaysia. Malaysia, Kina. Hmm. För det är ett nytt typ av Ja, Danmark är ja. bäst i världen. Man men det är bara Danmark som kan blanda sig ja. In ja Och i alla fall, det är jätteviktigt att du håller värt, om du ska få väg bolljäveln. อย่าดิดเอาของเอาของเล่นโชว์ดิโชว์เอฟซีหน่อยเฮียดีเพิ่นกินเซอสกันแล้วจ้ะ

<laughs> <laughs> oh, yeah, nó sẽ oh, yeah, yeah. để hạt gạo vào nó sẽ lấy một cái xàm mút nó sẽ mút này là gì? <laughs> <laughs> yeah, <laughs> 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 <visa, visa. cười> อ๋อฝีน้าลูกอันนี้ยัดดิบได้อะไรแบบนีนนม้มีนี่ด้วยให้ให้ซื้อของด้วยนะเอ้นี่มีขายของด้วยมีขายของด้วยมีทำกับข้า,ขาวขายของด้วยนะ สาวเอียนนนี่นังสือ่ดินน้ำมันเออก็เอาไว้กี่ดหดไม่ต้องกินหมดสาวเอียนอินได้จ้ะของยุคครับเพื่อ

ยืนอยู่ตัวน,นั้นแหละเหรออ่าเน่งสาวขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากระต่ายเย็นดิดได้จ้าขอบค,คุณค่ะ,คคะบ๊ายบาย